คุณให้กับตรงนี้คุณทำอย่างนี้เต็มที่แล้ว คนดูดูคุณรักคุณชอบคุณตอนนี้คุณพูดตรงๆ คุณเขาเรียกว่าใสปิ๊งมากเลยสำหรับคนดู คุณต้องการอะไรจากแฟนคุณ
ขอบคุณครับ อยากได้แค่ support ครับคือวิธีคือตอนนี้คือดีอยู่แล้วครับ วิธีการคุยเขาน่ารักมาก คือเขาจะบอกว่าแบบเออชอบเวลาร้องไห้ดูธรรมชาติ เวลาวิธีการเล่นพัฒนาขึ้น แล้วเหมือนกับว่าเป็นคนอ่อมน้อม อันนี้ผมชอบอยู่แล้วเพราะว่าผมก็เป็นคนไทยอยู่แล้ว ก็เลย รู้สึกภูมิใจครับ
ให้เขาสนับสนุนพอใจแล้วแค่นั้นเท่านั้นเองแล้วคุณสัญญาว่าคุณจะให้อะไรกับเขา
จะพอใจแค่นี้ครับ ผมให้ ความซื่อสัตย์ของตัวผมเอง คือให้ทั้งหมด คือนี่คือตัวผม ผมมีเท่านี้คือคุณพอใจไหม ผมให้หมด
และนี่คือผู้ชายคนนี้นะครับที่กำลังดังสุดๆ แล้วกำลังจะเป็นพระเอกคนใหม่ของท่านผู้ชมครับหลุยส์สกอตครับ
ว่าวันนี้สำคัญกับเรามากเลย
ใช่แล้วครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้อยากให้เพื่อนๆเก็บความทรงจำที่ดีตลอดไปฮะแบบวันนี้เลยฮะ ครับ
โอ้น่ารักมาก วิกัดแล้วว่าเพื่อนๆของเราต้องน่ารักอย่างนี
คำถามสุดท้ายครับมีอะไรอยากจะฝากแฟนๆของคุณ
้
ไม่ใช่เฉพาะแฟนคอนเสิร์ตแฟนของคุณ
ครับ
real fan ตัวจริงคุณเชิญเลยครับ
ครับผม
We're back!
<laughs> เอาง่ายๆ short sweet แล้วกัน
ครับ
คอนเสิร์ตนี้ฮะสำหรับคุณ คือ เดี๋ยวก่อน เอาใหม่แล้วกัน for us <laughs> บางทีมันอธิบายยากอยู่ไปก่อนนะ
เอาแล้ว
<laughs> ก็มาถึงวันนี้นะฮะก็เหลือประมาณ 2 เดือนนะฮะ เราจะพยายามทุกอย่างให้มันเป็น amazing concert ที่เราเคยทำมาก่อนนะฮะ และเราอยากเจอกับทุกคนที่เป็นแฟน ของ Raptor และไปเจอกันที่คอนเสิร์ตนะ
ครับผมก็ความรู้สึกเดียวกับทางจอนนี่นะครับ แต่ว่าผมก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่เขารอคอย แล้วก็ยังจำกันได้อยู่ แล้วก็ วันนี้ได้มาถึงแล้ว แล้วก็อยากจะให้ทุกคนไปร่วมสนุกกันที่คอนเสิร์ตแล้วกันนะครับ แล้วก็อยากจะขอบคุณทาง RS ด้วยที่ยังให้โอกาสเรา
ใช่
ทางครู 93 ฟาเรนไฮต์ด้วยนะครับ แล้วก็แฟนๆทุกคนครับ พี่ผี
พี่ผีแมม
พี่ผีพี่แหม่ม
พี่เสือธนพลอินทฤทธิ์
พี่เสือนะพี่เสือพ่อ
คือแรป ใช่ฮะคือ Raptor ไม่ใช่แค่จอนนี่ and หลุยมันเป็น product ของ producer คนนักร้องทีมงาน
ของหลายๆคน
staff ทุกคน RS Here Hall นั่นคือ Raptor แล้วก็ เราอยากให้เขารู้ฮะ
มันเป็นความรู้สึกดีๆจริงๆนะที่คุณมาออกรายการผมในวันเนี้ยมันรู้สึกดีตรงไหนรู้ไหมรู้สึกดีตรงที่ว่าผมเคยเห็นเด็กสองคนที่วิ่งไปวิ่งมา แล้วพอเวลาเขาโตขึ้นจริงผมเพิ่งรู้ความจริงว่าเขารักมันแค่ไหน ตอนนั้นผมก็เห็นว่าเขาวิ่งเพราะคงถูกผู้ใหญ่สั่ง จริงๆจริงๆผมก็นึกอย่างนั้นนะพ่อแม่สั่งให้ทำอะไรก็ทำไป แต่วันนี้ผมรู้ความจริงแล้วไม่ใช่ วันนี้เขารักมัน แล้วเขาจะกลับมาอีกครั้ง กลับมาอย่างยิ่งใหญ่ขนาดไหน ติดตามชมกันแล้วกันครับ Raptor ครับ